สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการเปลี่ยนสวิตช์ควบคุมกระจกข้างประตูนะครับของตระกูลมิตซูบิชิไม่ว่าจะเป็นสตราด้า ไททันปาเจโร่มิลาด แล้วก็ตัวแลนเซอร์นะครับพี่น้อง FC นะมันก็ สึกหรอเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานบางครั้งบางทีหน้าฝนเปิดประตูโดนน้ำนะครับความชื้นเข้าไปมันก็เสียได้เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ในเคสนี้นะครับสวิตช์สปริงมันน่าจะเสียมันเสียมาตั้งนานแล้วล่ะนะครับก็คือกดลงแล้วมันไม่เด้งกลับมาตรงกลางหรือว่ายกขึ้นแล้วมันก็ไม่ดีดกลับลงไปตรงกลางนะครับทำให้สวิตช์มันค้างอยู่พอสวิตช์มันค้างแล้วฝั่งประตูซ้าย นะครับอาจจะไปกดสวนทางกันอะไรแบบนี้นะครับมันก็ เลยช็อตเสียหายทั้งสองด้านนะครับพี่น้องนะ วันนี้ก็นะครับได้ นะครับทำการสั่งชุดสวิตช์ ประตูข้างนะครับทั้งข้างซ้ายและก็ข้างขวานะครับข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวานะ สั่งมาจากของจีนนะครับสั่งมาจากของจีนเลยนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายนะครับราคา170กว่าบาทนะครับฝั่งทางด้านขวาฝั่งนี้นะครับอยู่ที่700กว่าบาทนะครับ เพราะว่าผมเคยสั่งของไทยมาแล้วก็ได้ประมาณ 4-5 เดือนนี่แหละนะครับฝั่งซ้ายนะเคยสั่งมาแล้วนะครับฝั่งซ้ายสั่งมาแล้ว 4-5 เดือนมันก็เสียเหมือนเดิมนะครับก็ตอนนั้นสั่งราคา 300-400 นะตอนนี้ก็ มาสั่งราคา100กว่าบาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของที่เราสั่งมาจากจีนนะครับจะใช้งานได้ไหมซึ่งวิธีการถอดก็งัดด้านหลังอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะ ทีนี้ก็ ทำการปลดสายไฟออกมาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบกันนะครับว่า ของเดิมนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับฝาครอบสีขาวอันนี้เป็นของเดิมน่าจะเป็นของแท้ไม่แท้ก็แท้ห้างแหละนะครับมีน็อต3ตัวนะครับฝั่งนี้2ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัวนะครับสำหรับวิธีการจะเปลี่ยนก็คลายน็อตออกนะเวลาขันเข้านะครับย้ำนิดนึงอย่าไปขันแรงมากนะเดี๋ยวมันจะแตกนะครับทุกท่านนะ หลังจากที่เรานะครับได้ซื้อมาเราก็เทียบพินนะครับพินก็คือ ตัวขั้วไฟเขี้ยวไฟนี่แหละจำนวนเขี้ยวเหมือนกันไหมนะครับตำแหน่งอะไรเหมือนกันทุกอย่างหรือเปล่านะครับอันนี้เทียบแล้วตรงนะครับ ย้ำต้องย้ำเลยนะว่าผมซื้อมาในราคา700กว่าบาทนะครับสั่งจากจีนก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะเร็วใช้ได้นะครับพี่น้องนะเร็วเหมือนกันแหละ นะครับทีนี้ก็ ทำการคลายน็อตเปลี่ยนเลยนะครับทุกท่านนะคลายน็อตแล้วก็ยกออกเลย นะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนี่อันนี้เทียบดูหลายๆมิติหลายๆมุมมองนะครับพอเรายกออกปั๊บนะครับนี่นะครับหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแผงใส่นะครับนี่เอามาเทียบกัน นะครับเหมือนกันเป๊ะเป๊ะพนะพี่น้อง FC นะอันนี้เราก็เอามาเทียบกันนะ เทียบกันเหมือนกันเลยทุกอย่างนะครับแต่เรื่องคุณภาพเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับแต่ว่าของที่อยู่ในไทยนะครับถ้าไม่ใช่ของศูนย์นะย้ำถ้าไม่ใช่ของศูนย์มันก็สั่งมาจากจีนมาแปะโลโก้มาสกรีนโลโก้อะไรก็จะประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ยี่ห้อมันก็มีหลายยี่ห้อบางยี่ห้อก็เป็นของไทยแท้ก็มีนะครับแต่ราคามันค่อนข้างจะสูงนะ ทีนี้เราก็ประกอบกลับเข้าไปอย่าลืมนะครับว่าอย่าขันน็อตแน่นนะถ้าขันแน่นมันจะแตกนะครับทุกท่านนะทีนี้เวลาประกอบกลับก็สวมด้านหน้าก่อนเลยนะครับสวมด้านหน้าสวมกลับแล้วก็ดันไปทางด้านหน้า นะครับสวมปั๊บเข้าไปนะครับนี่มันจะเป็นตะขออยู่สวมเข้าด้านหน้าก่อน นะครับหลังจากนั้นก็กดด้านหลังลงตรงๆนะครับก็จะเข้าล็อกปุ๊บปั๊บเลยนะครับแบบนี้เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่สวิตช์ประตูข้างขวานะครับทุกท่านนะ นี่นะครับอันนี้เด้งดึงๆเลยของใหม่ <laughs> ไม่รู้จะใช้งานได้กี่วันนะ ก็กี่วันก็ค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็สาธิตแนวทางการถอดประกอบนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำการสั่งซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับย้ำการสั่งซื้อจากต่างประเทศถ้ามีปัญหาเรื่องเคลมมันก็จะช้าตามไปอีกนะครับทุกท่านนะ ถ้าสั่งในไทยราคามันก็จะสูงแต่เรื่องเคลมอาจจะเร็วกว่านะครับข้างซ้ายก็เหมือนกันวิธีการถอดก็งัดฝั่งทางด้านหลังนะครับงัดฝั่งทางด้านหลังขึ้นเหมือนเดิมเลยนะครับนี่นะครับฝั่งนี้นะครับผมเคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับราคา ไม่กี่บาทหรอกนะครับราคาน่าจะประมาณ300กว่าบาทนี่แหละ นะครับเคยเปลี่ยนไปแล้วแต่นะครับจากที่ผมได้เปลี่ยนไปนะใช้ไปประมาณ4 เดือน 5 เดือนนี่แหละมั้งนะครับมันก็เริ่มมีปัญหานะครับบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นนะครับทุกท่านนะข้างนี้มันก็ช็อตด้วยมีปัญหาด้วยนะครับก็นะครับรอบนี้ตัดสินใจนะครับซื้อมาใช้ได้ก็ใช้ใช้ไม่ได้ก็ทิ้งนะครับอันละ170 บาทมั้งประมาณนี้นะครับทุกท่านก็เอานะครับเหมือนเดิมเลยนะครับเมื่อเราทำการซื้อมาใส่นะครับก็เหมือนกันนะครับมีน็อต2ตัวหัวท้ายแค่นั้นเองแต่ทีนี้เรามาเทียบกันตรงนี้นะ ตัวนี้ของเก่านะครับปลั๊กไฟอยู่ตรงกลางนะครับเห็นไหม นะครับตัวใหม่นะครับปลั๊กไฟอยู่ขอบนอกนะครับแล้วก็ไม่มีฝาปิดตรงกลางนะครับไม่มีฝาปิดไม่เป็นไรเพราะว่าข้างในมันเป็นพื้นที่โล่งนะครับไม่มีเศษเหล็กอะไรเข้ามาชนหรอกทำให้มันช็อตหรอกนะครับแล้วก็เรื่องของสายไฟตำแหน่งสายไฟมันยาวอยู่แล้วนะครับสามารถขยับใส่ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องตกใจนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับตำแหน่งสายไฟมันอยู่ข้างในนี่แหละ แต่ทีนี้ก็ทำการประกอบได้เลยนะครับเพราะว่ามันต่างแค่ตำแหน่งแจ็คสายไฟเฉยๆนะครับก็ใส่ลงไปแล้วก็ทำการขันน็อตนะครับทุกท่านนะขันน็อต2ตัวหัวท้ายนี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเมื่อขันน็อตเสร็จนะครับเราก็มาประกอบเข้านะครับอย่าลืมว่าเวลาใส่นะครับเราก็ใส่ด้านหน้าเข้าก่อนเหมือนเดิมนะครับนี่เอาด้านหน้าลงนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับมือไม่นิ่งเพราะว่าถือกล้องมือหนึ่งนะครับใส่ด้านหน้าเข้าแล้วก็ดันด้านหลังลงนะครับกระลึบกึบกับเลยนะครับ ดันลงแล้วนะครับทีนี้เราก็นะครับทำการ test นะครับเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ทำการ test ดูนะครับทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวานะครับมันควบคุมกระจกได้ไหมนะครับทุกท่านอันนี้นะครับ test ลงนะครับ test ขึ้น นะครับก็ฝั่งนี้ใช้ได้นะครับราคา100กว่าบาทก็ใช้ได้เหมือนกันกับราคา300กว่านะครับอันนี้ test ขึ้น test ลงให้พี่น้อง FC ได้ดูนะทีนี้เราก็จะไปทำการ test ฝั่งทางด้านขวาของตัวรถกันบ้างนะครับ test ฝั่งทางด้านขวานะครับ test ขึ้นนะครับ test ลงนะครับ นั่นครับเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ test ฝั่งขวาควบคุมซ้ายนะครับอันนี้ควบคุมประตู ทางด้านซ้ายนะครับอันนี้ลงนะครับ อันนี้ขึ้นนะครับก็เป็นปกตินะครับพี่น้อง FC นี่ลงลงขึ้นขึ้นได้หมดเลยนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับพี่น้อง FC นะครับสำหรับ ชุดสวิตช์ชุดนี้นะครับก็สามารถใช้ร่วมกับมิตซูบิชิได้หลายรุ่นเลยนะครับที่เป็นนะครับรถ2ประตูนะครับทุกท่านนะเป็นรุ่น2ประตูนะก็ ไปค้นหาแล้วก็สั่งตามแอปได้เลยนะครับพี่น้อง FC นะเอาละนะครับในคลิปนี้เสียตังค์แล้วจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ